สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มตอนนี้เราอยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ สองแปดเจ็ด สองแปดแปด นั่นเอง เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับในภารกิจที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ก่อน ภารกิจที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ไม่ใช่ สองร้อยแปดสิบเจ็ดหรอกสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เจอกับ Second War นะครับ แล้วก็ wave ของ Second War นั่นเองอ่าจะมาทุกๆ หนึ่ง สอง สาม นาทีนะครับ แล้วก็เจอกับบอส Second War จะมาเป็น Reinforcement นะครับ ตอนเลือดป้อมใกล้หมด เล่นแบบ Deathmatch สร้างได้ทันที แล้วก็เจ้าหญิงเกาะสายฟ้ามาช่วยเราสู้ด้วยนะครับ อืม ขอบคุณมาก ลุยกันเลย เฮ้ย เราใช้อ๋อโอเค อืม เราไม่สามารถที่จะใช้ Sword Ward ได้นะครับ โอเค deathmatch สร้างได้ทันทีใช่ไหม ดูว่าเขาจะบุกมายังไงนะครับ เข้ามาเป็น Second Ward แน่นอน ไม่ต้องสืบ อืมอ๋อทำทำลายป้อมฝั่งตรงข้ามเหรอ เฮ้ย พี่อมก็ลืมดูว่าเราเล่นแบบทำลายป้อมฝั่งตรงข้ามนะครับอ่าสนุกสิครับแบบเนี้ย แต่เขาจะมี wave มาใช่ไหมล่ะ นี่ไงมี wave มาครับ อืม เรายิงธนูไวจนหลุดการควบคุมกับเจ้าหญิงเกาะสายฟ้าเลยทีเดียว สนุกสนานกันไป อือหือมากันแล้วครับ พี่ก็มากันเยอะครับคราวนี้เดี๋ยวก่อนนะ ยิง ยิงหัว ยิงหัวได้ไหมล่ะ ไม่ค่อยโดนหัวเท่าไหร่ ไปออกมาสู้หน่อย ช่วยเราหน่อย ตั้งรับไว้ ตั้งรับไว้ สเปียตอน เยี่ยมมาก สเปียตอนก็ตายไป เออ อย่างนี้ก็ดีนะครับ เจ้าหญิงเกาะสายฟ้ามาช่วยเรา อืม ถ้ามันเข้าหัวก็ก็ดอกเดียวเหมือนกันนะใช่ไหม ดอกเดียว พยายามเข้าหัวให้ได้ คือ Sword Ward เนี่ย เรามากันอีกแล้วครับ เรายิงเข้าหัว Second Ward ได้ไหม ไม่ได้ มันไม่ one hit kill นะครับ เขาไม่อนุญาตให้เรา one hit kill บุกโจมตีเลยครับ เฮ้ย เราไม่มี Spearton เหรอครับ เออ ลืมสร้างไว้ไปละอะ ใช้คนเก็บแร่รับศึกก็ได้ แล้วเราจะจบเกมได้หรือยังครับ น่าจะยัง เขามาเก็บแร่ตรงนี้แล้วอะคือ wave มันมีแค่หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีใช่ไหม เราจะได้ไม่ต้องกังวล มันก็จะเหลือ wave สุดท้ายคือนาทีที่สามใช่ไหมครับ แค่นี้เขาก็ไม่สามารถที่จะสร้าง unit อะไรได้แล้วนะ เขาเงินเขาไม่มีนะครับ ยืนประมาณเนี้ย ยิงไปเรื่อยๆ ยิงจนเมื่อยมือ นี่คือ wave ที่สามใช่หรือไม่ ยิงกันมันมือเลยเนี่ยเมื่อยมือเลยเนี่ย พอมาเข้ามาใกล้เราก็จะมี unit ธนูข้างหลังช่วยยิงอีกนะครับ โอเค หมดแล้วนะ wave หนึ่งสองสามนะอ้าวมันจะเหลือหัวหน้า Second Ward ใช่ไหมที่จะต้องมาช่วยสู้นะครับ ในตอนที่เขาเป็นกองกำลังเสริมนะครับ ตอนนี้เลือดป้อมน้อยๆนั่นแหละ จะไปไหนกัน จะไปไหนกันครับ เราก็ยิงธนูใส่ป้อมเลย ซุ่มทีร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ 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 รอกำลังเสริมมันออกมาครับ มาละ ออกมาแล้วกล้าออกมาสู้กับเราไหม มี มีกล้าเข้ามาสู้กับเราคนเดียว โอ้ ไม่กล้าครับ ไม่กล้าครับผม หัวหน้า Second Ward ไม่กล้า เอาก็ตายนะครับแบบนี้นะ เรียบร้อย ลุยเลยครับ ไม่ต้องรอ เขาไม่สู้เราแล้ว เออเดี๋ยวเจ้าหญิงตายเดี๋ยวหญิงตายไม่เอาไม่เอาไม่เอา ถึงแม้ว่าเราจะนำห่างแค่ไหนก็ไม่อยากให้เจ้าหญิงเกาะสายฟ้าตายนะครับ เพราะว่า damage ของเธอรุนรุนแรงมาก ยิงบ้านเลยก็ได้ฮะเรียบร้อยสายฟ้า โอ้สายฟ้าผ่าผ่ารัวๆชนะฉ่ำๆเพราะเจ้าหญิงเกาะสายฟ้านะครับสามแปดเจ็ดจบแบบง่ายๆต่อไปสามแปดแปดภารกิจที่สามร้อยแปดสิบแปดทำรูปปั้นฝั่งตรงข้ามครับเจอกับบัตรเบดและโทโซฟิไลท์เราจะเจอกับบารอนบัตรเบดด้วยนะนาทีที่สองนะครับแล้วก็เจอโทโซฟิไลท์ในนาทีที่สาม control unit ได้ทุกรูปแบบ skin นี้ก็ต้องเอาออกนะลืมเอาออกนะครับเมื่อกี้นี้ เคลุยครับไม่เอาไม่ซื้อไม่ skin โอเคซอสวาดแล้วก็คนเก็บแร่มีคนเก็บแร่หกคนก็พอเดี๋ยวเราจะเร่งเอาเป็นใครออกมาดีจอมเวทไหมจอมเวทก็ได้แต่พี่ยามอยากเล่นเป็นอาชิดอนมากกว่าไอ้พวกนี้เราไม่สนใจหรอกนายจะไปไหนก็ไป เราจะไปยิงคนเก็บแร่เขาเราจะไปฆ่าคนเก็บแร่เขาครับ ตีหลังก่อนหนึ่งทีร้อยยี่โอ้โหแทบไม่เข้า ตีหลังไปอีกหนึ่งทีไม่โดนเอิ่มถ้าเป็นอย่างนี้เราจะแย่นะครับแต่ว่าเราก็เริ่มมายิง คนเก็บแร่เขาแล้วนะยิงไม่เข้ายิงไม่ ยิงไม่ตายด้วยประเด็นอ่ะยิงไม่ค่อยเข้าเลยครับ กลายเป็นว่าเราตายก่อน กลับบ้านก็ได้อะถอยเลยถอยเลยไม่ต้องสู้ สู้ไม่ได้หรอกธนูเรากระจอก เอออาจจะต้องอัพมาสู้จริงๆนะเนี่ย ตายอยากได้เป็นอ่าสเปียตอนนะครับ อยากได้ก็สร้างครับรออะไร ยิงหน้าเข้าไป โอ้ดวลธนูก็แพ้เหรอ อือหือเข้าหัวทีเดียวเราตาย ไปครับไม่ต้องฝืนครับเอาอะไรดีนักนูขอเก่งๆหน่อยแล้วก็คนเก็บแร่ มงกุฎป้อมแค่นี้ก็พอละมั้งซอสว่า skin ทองโอเคประมาณนี้มันต้องเล่นแบบนี้ครับถึงจะมันดูซิว่าเราไม่ใช้ skin นะแต่อัพมาสู้จะชนะไหมเราก็เก็บแร่ไวขึ้นนะครับเก็บแร่ไวขึ้นก็หมายความว่าเราสร้าง unit ได้บ่อยขึ้นนั่นเอง เก็บแร่ไวขึ้นก็สร้าง unit ได้ง่ายขึ้นนั่นแหละครับ หัวเจ็ดสิบหกจากหกสิบสี่เป็นเจ็ดสิบหกครับตอนนี้ ซอสว่ามาสักคนหนึ่งก่อน เอาไว้เผื่อได้ใช้จุก ตาย เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก ตายโอเคสเปตอนออกมาก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนสเปตอนขอเป็นอาชิดอนก่อนครับ อาชิดอนคน นี่ไง ซอสว่าเราก็อยู่ในกลัวอะไร ไปครับ โช โช อ่าคราวนี้เราตีแรงพอๆกันแล้ว กันก็ได้อะ กันอยู่ตรงนี้ก็ได้ เราตายนะเนี่ยโอเคตายไปไม่เป็นไรกลับบ้านก่อนโซโซฟิไลท์มาแล้วครับ ตายหรือยังโซโซฟิไลท์เออตายละรอบัตรเบสตัวนี้ตาย ตายครับลุย ยิง ยิงอือหือ จริงๆไม่อยากให้ซอสวาดมันยิงนะ เฮ้ยมันมันตีเลยนะ อยากให้มันกันเฉยๆไม่ได้หรือไง แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า Spearton เรามาละ คนเก็บแร่เราก็เก็บแร่ไวอยู่ Spearton ไม่ได้อัพ block damage มาด้วยนั่นน่ะ Baron Bloodblade มา โอเค มาดูกันว่าอัพประมาณนี้สู้ได้ไหมอ้าว กลับบ้านครับ Baron Bloodblade อ้า Baron Bloodblade ไม่กลับไม่กลับดีมาก หายไปก่อน เกือบตายไป หันหลังไป นั่นแหละ นั่นแหละ จบเยี่ยมครับอืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  มีสองคนเหรอ มีสองคนครับ แต่พอเราไปลุยกับเขาเขาก็ถอยหลังกลับบ้าน มันจะกลายเป็นว่าเราจะต้องไอ้นี่กับเขานะครับ ดวลธนูนั่นเอง ดูประมาณนี้เขายิงเราถึงไหม ไม่ถึงแต่เรายิงคนเก็บแร่เขาได้ ก็ไม่ได้ยิงง่าย ไม่ได้ยิงง่ายๆนะเนี่ย โทโซฟิไล leader มาครับ หัวหน้าโทโซฟิไลมา ไอตัวธนูยิงไวๆนั้นแน่นอน จะวิ่งมาหาเราเลยไหม ไม่วิ่งไง โอ้โหวิ่งสิ เรียบร้อย ไป เรา block damage ครับ block damage แล้วให้มันรับ damage เราไป ชึกหายจบ นักธนูยิง ได้ยิงไหมนะ ไม่ได้ยิง เอ่อ ถ้าเป็นแบบนี้สู้ยังไง ก็สู้ไปแบบนี้แหละ ป่วนๆเข้าไปเรื่อยๆ เขาก็จะไม่ได้เก็บแร่นะ พี่อาร์มจะยิงโดน อื้อหือ กำลังจะถามตัวเองว่าจะยิงโดนไอ้เจ้าโทโซฟิไลไหม โดนยิงยิงโดนโทโซฟิไลไหมไม่รู้ แต่ว่าเมื่อกี้คนเก็บแร่ครับ ไอ้ซอสหวานครับตายไปแล้ว เนี่ยเป็นประมาณนี้ยิงโดนนะ ยิงโดนโทโซฟิไลอยู่ ตาย โอเคจบ ไป ออกไปป่วนเขา อย่าให้เขาเก็บแร่ได้ มันถึงขนาดต้องถอยกลับบ้าน แต่ว่าเราทำอะไรไปมากกว่านั้นไม่ได้นะครับ จบเลยก็ได้นะ คิดว่านะครับ Spearton เลือดเราน้อยมากเลย แต่ไม่เป็นไร Spearton จู Castle อาชิดอนเขาได้อยู่แล้วนะครับ แล้วไงต่อเอ่ย ถ้าเราเป็นอย่างนี้แล้วยังไงต่อ ธนูเราโจมตีบ้านเขาทีละสี่ damage นะครับ มาแล้วครับผม Reinforcement ครับ กองกำลังเสริมนั่นเอง อ่า เราตายไปก่อนเลยครับ Spearton เรา มาตั้งรับหน้าบ้านกันนี่ มาไหมเพื่อน นายมาไหม ไม่มาใช่ไหม ไม่มาเดี๋ยวเราไปเอง ธนูปักหลังคนเก็บแร่เขาแบบยับยับ เขาไม่เข้ามาเดี๋ยวเราก็จูนักธนูก็ได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ อืม แต่กว่าจะยิงทะลวงบัตรเบสเข้าไปนี่ ลำบากอยู่เหมือนกัน งั้นเราก็แทงธนูดีกว่านะครับ รอให้บัตรเบสเขาวิ่งมาใส่เรา อือหือโทโซฟิไลที่ยืนอยู่หน้าบ้านนี่เป็นอะไรที่ฆ่าลำบากเหลือเกิน เราไม่อยากให้ unit เราตายนะเดี๋ยวเกมพลิก เพราะฉะนั้นเอารอ Spearton ดีกว่า เอาชัวร์ๆไว้ก่อนครับ ไม่ต้องรีบ พอได้ Spearton แล้วเราก็ลุย มันก็แค่นี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ กว่านั้นกว่านี้ ยิงมาละ ยิงมาแล้วเราก็นี่เลย กันไว้เลยครับ เอาโล่กันไว้ เดินติดตัวให้ได้ ถ้าติดตัวได้ทุกอย่างจบ อือหือ ถ้างั้นเราก็ยอมตายบ้างก็ได้อะ โอ้โห เราตายมากกว่าเขาตายนะเนี่ย หกเจ็ดแปดคน เขาตายไปแค่กี่คนเอง สามสี่คน ยอมครับ ยอมครับ โดโซฟิไลท์โหดจริงอันนี้ ยก เอ่อ มันจะมีโหดกว่านั้นก็ เจ้าหญิงเกาะสายฟ้า <laughs> อันนั้นก็โคตรโหด ชนะแล้วครับ เอ่อ ต้องอัพมาสู้แฮะ แต่ก็ดีครับ อัพมาสู้ก็สนุกดี เป็นเขาเรียกว่าเล่นเพื่อความบันเทิงไปอีกแบบหนึ่ง เจ็ดนาทีสิบเก้าวินาทีครับผม ถ้าเล่นเป็นจอมเวทเป็นหลักก็น่าจะไวกว่านี้นะครับ โอเคครับผม และนี่ก็คือ Stick War Legacy สามแปดเจ็ด สามแปดแปด นั่นเอง สำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม